แล้วตามมาเลย
มีคนเดินมาแล้ว
เอามาแล้วครับพี่ F-16 เร็วมากเลยนะครับ
โชว์ท้องหนึ่งที
เลี้ยวโชว์เราไปหนึ่งทีนะครับแต่พี่เขามาอีกแน่นอน น้องมาแล้ว
บริษัทผู้ผลิตของ F-16 คือ
General Dynamics ครับ
โอ้สุดยอด General Dynamics แล้ว เก่งมากเลย นี่รอบรางวัลให้นะครับขอบคุณมากนะนี่ไปเที่ยวซุ้มไหนมาแล้วบ้างเนี่ยทำไมดูแบบว่า ยังไม่ค่อยเหงื่อไม่ค่อยออกกันเพราะยังดูสภาพแบบว่าสดๆอยู่ ก็อย่าลืมไปดูตรงนู้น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 สรุปแล้วดูให้หมดนะครับเราจะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับขอบคุณมากครับ
ไปแล้วไปแล้ว
มันใกล้พื้นมากเลยครับนี่ปกติเราไม่บินต่ำขนาดนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมาแต่เพื่อให้เราทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับพี่เขากำลังวนมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวพี่เขาจะทำการบินผ่านหน้าของเรา
มาครับกลางรันเวย์ครับ
มาแล้วครับจากทางทิศตะวันออกนะครับทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับ
มาหนึ่งลำครับ
ลำใหญ่มากครับ มีขบวนทำไมครับแน่นอนนะครับ
เริ่มกลับตัวกลับลำออกมาอีกทีนึงนะครับ
ให้เราดูกันอย่าง หนำใจนะครับ ใครยังถ่ายรูปไม่ทันมีอีกหลายช็อตนะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกแล้ว จากทางทิศตะวันตกนะทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ มาแล้ว ชอบมากครับ
ก็ที่บินโชว์นะครับอาจจะไม่เข้าไม่ถึงความเร็วเสียงนะครับแต่ย่าน ทรานโซนิกนะครับก็ก่อนเข้าถึงเข้ามา ก็เปิด Max AV มาเลยครับแรงที่สุด
ครับ วันนี้ถือว่าอากาศดีมากครับเรายังสามารถเห็นเครื่องบินได้จาก บริเวณที่เรายืนอยู่นะครับ น้องๆช่วยกันหาขึ้นหน่อยแล้วมาจากทางด้านไหนเอ่ย